สวัสดีจ้า ช่องเมียเสี่ยปุ๊จ๊วดเดอะซีรีส์ค่ะ สวัสดีวันหยุดสำหรับหลายๆ ท่านเด้อจ้า มื้อนี้วันพืชมงคลนะคะ สมชื่ออีหลีค่ะ ฝนตกค่ะ มื้อนี้รินมากับน้องแก้มหอมมาที่เซ็นทรัลอุบลนะคะ พาลูกสาวมากินอาหารญี่ปุ่น มาเดินเบิ่งหนังสือ แล้วก็แวะกินไอติม ก็พอคลายเหงาค่ะ รินก็อยู่บ้านกับลูกสองคนนะคะ เสี่ยปุ๊เพิ่นบ่อยู่นะ เพิ่นไปเบิ่งร้าน 90 วาไรตี้คลับอ้อมน้อยนะคะ ไปกับคำใสกับยังตอกนะคะ ได้ข่าวว่าสิมีคอนเสิร์ตอีกแล้วนะคะ ส่วนเรื่องร้านนะรินบ่ได้ไปเบิ่งนำเด้อจ้า รินก็เบิ่งแต่ร้านของเก่านะคะ กับดูแลลูกอยู่ที่นี่นะคะ อยู่อุบลราชธานีบ้านเฮานี่ล่ะ รินมักแบบนี้นะคะ รินมักบรรยากาศบ้านๆ นะคะ รินได้มาอยู่นี่แล้วรินก็มักม่วนค่ะ สบายๆ ชิลๆ บ่ต้องไปแก่งแย่งแข่งขันกับผู้ใด สิอยู่บ้านถ่าเด้อ
ตอนนี้เวลา 4 โมง 10 นาทีนะคะ ที่นี่คือเซ็นทรัลอุบลราชธานี เดี๋ยวรินให้ดู โอ้โห เห็นรถรินไหม อยู่
เดี๋ยวออก
มืดตึ๊ดตื๋อเลยนะ อุบลราชธานี เซ็นทรัลอุบล เดี๋ยวรินจะใช้ความสามารถพิเศษ จะวิ่งไปที่รถ เดี๋ยวแป๊บนึงนะ จะเอาอุปกรณ์ คืออะไรอ่ะ หมวก คือหมวกของฉัน มา นี่คือชุดที่รินจะใส่ไปเอารถเด้อค่ะเด้อ <laughs> เราไม่ต้องอายหรอก เพราะว่ายังไงเราก็ นะ พอแล้ว เดี๋ยวไปเอารถกัน โอ้โห ฟ้า
อุปกรณ์กันฝนของรินนะคะ ก็คือถุงพลาสติกค่ะ พอดีซื้อของมาได้มาถุงหนึ่งก็พอดีเลยค่ะ รถก็จอดไว้ไกลๆ นะคะ มื้อนี้วันหยุดเนาะ รถหลายๆ ตอนแรกว่าสิพากันมาเบิ่งหนังนั่นแหละ โอ้ย ฝนมันตกบ่เบิ่งดอกแก้มหอม ก็เลยพาฝนไปเอารถค่ะ เพราะว่าถ้ารอให้ฝนนั่นเซาก็คือสิยามใดบุค่ะ แถมยังตกแฮงตกหนักมืดอื้อคือนะคะ ปานเวลานั่นทุ่มหนึ่งเอาโลดนะคะ พุ้นก็เทิงฟ้าเหลี่ยมฟ้าฮ้องนะคะ ก็ย่างค่อยๆ ไปนั่นแหละค่ะ ย้านล้มนะคะ มื้อนี้ใส่รองเท้าส้นสูงนะคะ มื้อนี้สวยเด้ <laughs> ผัวบ่อยู่นะคะ ก็มากับลูกมาเที่ยวนะคะ บ่รู้สิไปไสก็มาห้างนี่แหละค่ะ ดีที่สุด แต่ข้อเสียของการมาห้างก็คือต้องจ่ายเงินนะคะ ต้องมีเงินนะคะ มาย่างซื่อๆ ก็อดบ่ได้ค่ะ มากับลูกนะคะ อำเภอพิบูลมังสาหารกับอำเภอเมืองอุบลนะคะ รวมเบ็ดเสร็จถึงบ้านนาแกก็ประมาณ 60 กิโลเมตรนะคะ ส่วนสิฮอดบ้านเนาะ ก็บ่อยากให้ฮอดบ้านค่ำ ออกมา 4 โมงก็ยังค่ำอยู่ดีค่ะ ก็เลยอันนั้นย่างไปเอารถ ก็เลยบอกลูกสาว รอแม่อยู่นี่เด้อ เดี๋ยวแม่เอารถมาฮับนะคะ บ่มีฮ่มซ้ำนะโตนลูกนะคะ
โอ้ย เวลา 4 โมงเย็นนะคะ อ้าว 4 โมงเย็นได้ที่เซ็นทรัลพลาซ่าอุบลนะคะ เดี๋ยวกลับบ้านกันเด้อ บุ้ย